สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท๊อปในรายการ
มาเป็นประธานกันไปแล้ว อาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงรายการไปแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่
ชมรมใช่ไหม
เออชมรม กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น ไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย
เนี่ย ทำไงกับผมดีอะดูเลย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม เดี๋ยวไป เอาเอาไปยิงเลเซอร์
ไม่เอา
กดแชร์ออกไป เร็ว
อืม
เร็วเข้า เพียงคนละ เก้าพัน
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูไพ่หนึ่งใบครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ ดูดวงตอบด้วยไพ่หนึ่งใบถามด้วยไพ่หนึ่งใบนะคะตอบด้วยไพ่หนึ่งใบนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาเลือกหนึ่งข้อนะคะถามเฉพาะเจาะจงนะคะอย่าถามสองพยางค์ การงานอย่างนี้การเงินอย่างนี้สองพยางค์อย่าถามนะคะมีปัญหาอะไรเรื่องการงานเจาะลึกถามเข้ามาได้เลยนะคะ มีปัญหาอะไรเรื่องการเงินเจาะคำถามมาเฉพาะเจาะจงได้เลย มีปัญหาความรักอะไรนะคะบอกสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน กดแชร์ออกไปแซ่
แล้วถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ
เป็นผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบผัวซ่อน
ถ้าเป็น ไอ จี แอล จี บี ที คิว ล่ะ
อ๋อ
อาจารย์ท็อปเงียบเลย
อืม
เออ
น่าจะเป็นเพศที่พิเศษ
เขาจะเป็นผัวหรือเป็นเมียของคุณก็ตามนะคะ แอล จี บีที
อืม
คิว ก็ถามได้ค่ะ เอ่อ กินกล้วยมาเม็ดมันติดฟัน อืม กินน้ำมันนะเนี่ย อืมติดเหงือกด้วยอ่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ให้มีผู้แชร์แล้วสัญลักษณ์ผู้แชร์ขึ้นหลังชื่อนะคะแสดงว่าแชร์แล้วนะคะอาจารย์จะตอบให้นะคะ สำหรับคนมีสัญลักษณ์ผู้แชร์แล้วนะคะอาจารย์จะตอบให้นะคะ ขอให้ กด อะไรนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนแล้วค่อยพิมพ์
แชร์แล้้ว
แชร์แล ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ เอยแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะตอบด้วยไพ่ยิปซีหนึ่งใบเพราะฉะนั้นถามหนึ่งข้อนะคะอย่าถามซ้อนนะคะ ถามด้วยการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะอย่าถามสองพยางค์นะคะการงานอย่างนี้อย่าถามนะคะมีปัญหาเรื่องการงานเจาะลึกถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะและทุกเรื่องค่ะอย่าถามสองพยางค์
กดแชร์ออกไปเซ่
ไพ่ ไพ่ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นค่ะ
มาแล้วเหรอหนึ่งคนเหรอวันนี้ไวจังเนาะ อ่ะมีคนมาแล้ว นะ สองถามสองทีเลยเหรอ
ฮะ ถามอะไร สองครั้งเหรอ
อืม
คุณพัดสามสิบ ถ้าเราไม่ติดต่อเขาไปเขาจะนึกถึงเราบ้างไหมคะสถานะอะไรคะ
ชู้
ถ้าเราไม่ติดต่อเขาไปเขาจะนึกถึงเราบ้างไหมคะตอบได้นะแต่ขอสถานะก่อนนะคะ
ชู้แฟนเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน
เป็นโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
ชู้แฟนเป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนหรือเป็นเด็กเสียคือมันมีหลายสถานะ
แฟนแฟนนี่จริงๆแล้วต้องมีสถานะว่าแบบว่าเออเฮ้ย
ชู้
แฟนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วยังไม่แต่งงานหรือว่า แฟนที่แต่งงานอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวเดียวกันแต่งงานแล้วหรือว่าโสดแต่ว่าแค่คุยคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาข้ามไปดูอีกคนก่อน
ส้มค่ะสามสิบดอมจะจบกับเราจริงไหมคะคิดถึงเราบ้างไหมสองสองคำถามนะคะหนึ่งจะจบกับเราจริงไหมซึ่งอาจารย์ไม่ตอบให้นะคะคำถามนี้ เอาคิดถึงเราบ้างไหมแล้วกันนะคะสถานะอะไรคะคุณดอม กับคุณส้มนะคะขอสถานะด้วยนะคะโสดแต่งงานหรือมีแฟน
ชู้น้อยเก็บ แอบซ่อนเด็กเสียเด็กรับรองมีหมดทุกประเภททุกวันนี้ นี่ที่ถามเพราะอะไรรู้ไหมว่าไพ่ใบหนึ่งมันแทนความหมายได้เยอะก็ถึงได้บอกว่าชู้น้อยเก็บเมียแอบเมียซ่อนอะไรก็ต้องบอก
เป็นไรท็อปท็อปอาจารย์ท็อปอยากจัดรายการมาหรือว่าอาจารย์ท็อปอยากนอนมากกว่า
นี่ก็นี่ไงถามเนี่ยอันนี้ดูได้มาแล้ว
แฟนคุณวันเดอร์เดี๋ยวเราคิดถึงเราบ้างไหมใช่ไหมอ่ะอ่ะ
ชู้น้อยชู้น้อยเก็บแอบซ่อนนะอ่ะมา ไม่เขาเครียด
คิด คิดมากเครียดคิดถึงจน ทุกข์มากเลยอะค่ะ
เขาเครียด
เขาคิดถึงเราแล้วเขาเครียดเขาเศร้าเขาทุกข์
เครี ย
นอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับเลย
ด
กลางคืนดึกดื่นก็นึกถึงเราจะนอนอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงเราทุกข์ถึงเรา
ล่างจะฉีกไง
ทุกข์ถึงเราอ่ะอืม
ร้อน ร้อนมาแล้วหนึ่งคน
คุณสี่ยี่สิบเจ็ดเสาร์นี้จะไปเจออาของเพื่อน เขาจะฝากงานให้เราไหมคะ
เขาต้องเขาดูเราเราถึงจะตัดสินใจได้อะ เดี๋ยวเขาตัดสินใจ
เสาร์นี้จะไปเจออาของเพื่อนดูถ้าหากเราเขาน่าจะ
แต่เขาตัดเขาไอ้นี่นะเขาเขาต้องดูเราก่อนเขาถึงจะตัดสินใจได้ว่าฝากได้ไหมนะ
เสาร์นี้มันกี่วันนะ
อืม
มันเกินเกินสามวันน่ะเราดูสามวันน่ะ
วันนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอใกล้สามวันค่อยมาถามแต่พอ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะคะดูกันเนี่ยครอบคลุมแล้วเวลาสามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
ชู้น้อยเก็บเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน
คุณพัดคะสามสิบถ้าเราไม่ติดต่อเขาไปเขาจะนึกถึงเราบ้างไหมคะ คุณต้อง
บอกสถานะ
อืม
ว่าเจ้าอยู่ในสถานะอะไรชู้น้อยเก็บเมียแอบเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน
หรือจะถามเรื่องอื่นก็ได้นะถ้าไม่อยากทำคำถามเนี้ย
นะ มีสเรสเรไหม ชู้น้อยเก็บแอบซ่อน นะ ถ้าฟังอาจารย์โอ้ ฟังแล้วจะรู้สึกดูดีกว่า
ไม่พอดีพอดี ตาโอเริ่มเคืองอีกนิดนึง
อาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานก็เป็นประธานกันไปแล้ว
<sighs> กินกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้สงสัยเค้กกินเค้กมากไปหน่อยวันเกิด
นะ อาจารย์โอ้ผู้เป็นประธาน
ตาเป็นกุ้งยิง
อาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานก็ได้เป็นประธานกันไปแล้ว เร็วบอกสถานะสิ
เป็นไงดีใจอ่ะที่โอเป็นบ้างอ่ะฮะ <laughs> นานๆจะเป็นที
ชู้ น้อยเก็บเมียแอบเมียซ่อน
ตั้งแต่โอเป็นเบาหวานนะนี่ฝีขึ้นอะไรขึ้นนะโอ้ เยอะหลายอย่าง
ก็บอกไงการการกินนี่
แต่มันเป็นเรื่อยๆนะมันไม่ได้เป็นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นบ่อย
อืม
มันเป็นแบบ อย่างอย่างปีก่อนนู้นอ่ะมันก็ ที่พุงขึ้นมามีที่พุงขึ้นมา
โออาจารย์โอไปกดดูเวลาดิไหม
ที่ที่ที่ต้นขานี่ขึ้นมา
เดี๋ยวจะโฆษณาแล้ว นะ ไหนๆก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะถามแล้ว ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดแห่งประธาน Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าสองสองหกสี่ห้าอะ
เขาบอกไอโอทำอะไรนะ เขาบอกไอโอทำอะไร
ดูเวลามันกี่นาทีแล้ว นะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าสองสองหกสี่ห้า
สิบสอง
ศูนย์เก้าสองห้าเก้าสอง เก้าสองหกหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูค่ะรับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปครับบารมีจอมเทพเบอร์โทรศูนย์แปดสี่เก้าสองหกหกหกห้าแปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก และ ไอ ดี ไลน์เอ
อ่ะ
เจ ที โอ พี หนึ่งเก้า
รอคนคนต่อไปนะคะจะมีใครมาถามไหมถ้าไม่มีอาจารย์จะได้ออก
ไปแล้วนะหมดเวลาแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะจะออกมาหก
ไปแล้ว
เจ็ด ไปแล้วค่ะ